สวัสดีครับ We stay in Sirmione, Garda Lake,
ตอนนี้อยู
a dinner of Easter.
่
Look, look, not look me, not beautiful me.
<laughs> ตอนนี้อยู่ซิเมียวเน่นะคะซิเมียวเน่ดิ กาดา
A vedere qua, dai.
<laughs> ตามไปเลยค่ะ มากินข้าวแลง
Uno scaffi.
มากินข้าวแลงนะจ๊ะพี่น้อง มากินข้าวแลงอยู่ซิเมียวเน่ อันวันอีสเตอร์ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับ 100,000 Subscribe นะคะ Amore thank you for cento
Yes, I have to say thank you for 100,000 subscribe.
นะ <laughs>
Thank you, thank you, thank you.
A dopo look
I have to celebrate.
<laughs>
Look what.
อันบอกว่ามีการต้อง เฉลิมฉลอง
I go see the castle of Sirmione.
A dopo อันนี้จะเป็น lago แบบว่า lago อันคือจั่งที่แถวเราอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็น lago เดียวกันจ้ะ แต่ว่าเราอยู่คนละฝั่ง เพราะว่าขับรถอ้อมแม่น้ำมา อ้อมแม่น้ำมาอีกหม้องหนึ่ง ประมาณที่
Go here.
อันกล่องขนมมากินกับกาแฟพี่น้อง <laughs> โอ้เนาะ กาแฟบ่ทันมาลอยซิมก่อนแล้ว <laughs>
Ciao.
โอเค Saluta tutti. Now we are go waiting for cafe and go back to home.
Ciao. Guarda ancora, guardare uno, dai.
โอเค
Little, eh? <laughs>
<laughs> มันบอกว่า เอาอีกจักอันก่อนมันอันน้อยเพิ่นว่า <laughs> มันเลือกพี่น้องมันเลือก <laughs>
And go down, no?
อัน
To tell what time is it now. What time is it now?
เนาะ ขณะนี้เวลา what time
8 o'clock in the night.
2 ทุ่มจ้า
Sun, sun, sun. Sun, sun.
<laughs>
E che andiamo a mangiare?
2 ทุ่มจ้ะพี่น้อง จะไปดู Castle กันนะคะ <laughs> Castle พี่น้อง Castle ของซิเมียวนี่เนาะจ้ะเนาะ ข้างในก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งร้านอาหาร มือกะสั่นแหน่จักหน่อยก็หนาวอยู่จ้ะ <laughs> อากาศเป็นบ่หนาวแต่หนูหนาว คนหลายจ้ะมื้อนี้เป็นเทศกาลอีสเตอร์เนาะ คนก็เลยออกมาข้างนอกกินข้าวปาร์ตี้กันจ้ะ เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ โอ้เฟอร์รารี่ <laughs> เป็นคนถ่ายรูปจ้ะพี่น้อง คนก็จะเยอะๆ เข้ามาแล้วข้างในก็จะเป็น <laughs> พาเมียมาแต่หน้าหนาวพี่น้อง มารอบที่แล้วก็มาหน้าหนาว <laughs> กินร้านอาหารก็ได้นั่งกินข้างใน บ่ได้เห็นวิวแม่น้ำเลยจ้ะ <coughs> นั่นก็เป็นแหล่งช้อปปิ้ง แต่บ่รู้ราคาเนาะจ้ะ บ่เคยช็อปอยู่นี่ อย่างแท้ก็ย่างเบิ่ง Piano piano amore. รอบๆจ้ะ ช้อปปิ้ง แหล่งนักช็อปเนาะจ้ะเนาะ <laughs> โอ้ยหนาวไปผิงไฟจะก้าวก่อนเพิ่นดังไฟไว้ถ่ายสิผิง
Quelle di Chanel.
E noi andiamo amore. คึกคักจ้ะช่วงนี้ <laughs> หน้าร้อน ก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ขนาดอันนี้ยังบ่ทันร้อนเด้ หนาวขนาดนี้เมืองไทยไม่ได้ขายนะคะไอศกรีม แต่ที่นี่ขายดีมาก <laughs> ประเทศเพิ่นหน้าหนาวกินไอศกรีม น่าจะไปร้านเก่าพี่น้อง <laughs> ร้านที่เคยมา คนหลายหลาย นี่ก็ร้านไอศกรีมจ้ะร้านไอศกรีมหลายหลาย แต่ว่าบ่ทันได้หิวข้าวพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้รับแขกเนาะจ้ะรับแขกตั้งแต่เช้าจนฮอด6 โมงแลงกักก็เลย <laughs> พากันออกมา ข้างนอกเลยจ้ะ บ่ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียว เพิ่นบอกว่านำหาอั่นร้านหมู่ว่าซั้นพี่น้อง <laughs> สิไปเมืองไทยนำกันเนาะ ว่าอยู่นี่ล่ะ กำลังตามหาอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่หม้องใด <laughs> What he sell my love หือ
Quella!
อย่าได้
Ciao!
มาแล้วจ้ะพี่น้อง
Sono fatto di Roberto, vai al negozio che.
และตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านอาหาร Now we stay in restaurant for eat something. It's cheap cheap here. <laughs> เลือกร้านอาหาร เลือกหลายได้บงพี่น้องเอ้ย มันมีหลายร้านเนาะจ้ะเนาะ คนเต็มหมดต้องรอคิวก็เลยมีร้านนี้ว่าง มาฉลองแสน sub จ้า We do for celebrate 100,000.
100.000, 100.000 Subscribe. We celebrate.
มาฉลอง แสน sub จ้าพี่น้อง รอเบิ่งร้านอะอันมารอเบิ่งเมนู สิสมราคาบ่ <laughs> What you take, my love, order?
Gnocchi,
Gnocchi corn.
Zucca.
สั่ง gnocchi กับอัน
With bottarga, remember bottarga?
ใส่บักอือ พี่น้องรอ
Egg of fish eaten in Sardinia.
ใส่อันไข่ปลาจากเกาะซาร์ดิเนียว่าซั่นพี่น้องแล้วจะรอเบิ่งอาหารกันจ้ะ อันนี้จะ เป็น
È arrivato il pane. <laughs> I think bread, 10 euro bread.
<laughs>
<laughs>
เพิ่นว่า
No, 15.
Yes ล่ะ อันเพิ่นว่า ผม คิดว่าจานนี้น่าจะ10
Cosa dire, non è?
ยูโรเพิ่นว่า
Io.
<laughs> บวกเข้าไปในเมนูอาหารแล้ว <laughs> Buono Cheap cheap <laughs>
Ciao. Ciao.
ขนมปังจ้ะ นั่นนะ so money no after I cannot eat my food <laughs> งั้นก็กำลังก็อิ่มอยู่พี่น้องเพราะว่า หมู่มาคือจั่งว่าล่ะจ้ะ
La will be three gamberoni.
<laughs>
<laughs>
หมู่สั่งกุ้งไปแต่ว่าบ่แม่น lobster ดอกพี่น้อง บ่มีปัญญาจ่าย บ่รู้ว่าสิกินหยังจ้ะก็อิ่มอยู่คือว่านั่นล่ะแต่ว่าก็สั่งกุ้งไปพอได้กินของมักก็กินได้โอ้โอ อันนี้จะเป็นเมนูยินดีต้อนรับของทางร้านเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บวกเข้าไปในเมนูอาหารตามเคย กุ้งกับ กุ้ง and patate เนาะ กุ้งกับมันฝรั่งจ้ะ อร่อยไหม แซ่บบ่
แซ่บหลายเด้อ
<laughs> มีแนวใดเพิ่นมาแซ่บ
Mangia non è che buono.
<laughs> มาแล้วจ้าเมนู Occhi con zucca
Time orchid.
and gamberoni
Sono uno io.
Zucca ฟักทองจ้ะพี่น้องฟักทอง Buono Quanto costa?
Poco.
<laughs> เบิ่งพี่น้องว่าสิบอกราคา
Buono è.
32 ยูโรจ้ะ ประมาณ1,000เฮา นี่ล่ะกุ้ง สั่ง lobster บ่ได้จ้ะ
Ciao.
<laughs> Buon appetito.
Grazie.
Quando? Pane? Oi, pane?
No.